อ่ะตอนนี้เป็นวันที่2นะครับสำหรับการ SetระบบLive ของพี่นัทนะครับเข้าไปดูที่โรงเรือนกัน สั่งของไปหมดแล้วของน่าจะมาถึงหมดแล้วนะครับ โอเคสวัสดีครับ มี switcher ของ Devicewell HDS 9125 Switcher นะครับ Devicewell HDS 9125 ไว้ตัดสลับ2กล้อง แล้วก็มีพอร์ต HDMI in เนี่ยทั้งหมด 4 พอร์ต กล้องตอนนี้มีกล้อง 2 ตัว เดี๋ยวอนาคตอยากจะเอาติด wireless เพิ่มอีก 2 ตัวได้นะครับ ตอนนี้คือจะนิ่ง 1 ตัวแล้วก็บิน 1 ตัวเป็นบินด้วย wireless HDMI อยู่นี่ แต่ว่าตอนนี้ไอตัวที่แถมมากับไอตัวเขาเรียกว่าหัว Hot Shoe Adapter ที่แถมมากับตัวเนี้ย ตอนนี้มันติดแน่นกับตัวน็อตล็อกกำลังขันอยู่นะครับ ต่อไปต่อสัญญาณเข้า switcher
โอ้ยเตยไหวอยู่
เสียบปลั๊กครับ แล้วก็ เอาไปเสียบปลั๊กให้หน่อย ปึ๊บ ไปจ้า ตุงลังนิดนึง ทีนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนจาก ภาพที่เข้าการ์ด capture ตัวนี้ ผมจะเปลี่ยนเอามาเสียบเข้าที่ switcher แล้วก็เสียบเข้า HDMI สัก in 2 ก็ได้ เพราะเดี๋ยว in 1 เราจะใช้เป็นกล้องหลัก in 2 นะก่อนนะ ปึ๊บ แล้วก็เปิด switcher ขึ้นมา สวิตช์เปิดอยู่ด้านข้างนี้นะครับ กดเปิดครับปึ๊บ ต่อไป นี่ไงภาพมาแล้ว มาเลยติดเลย
โคตรโหดเลย
นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนซอสตรงนี้อาจจะมองเห็นไม่ชัดไม่เป็นไร เป็น Full HD 30 เปลี่ยนเป็น Full HD 60 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวตั้งทิ้งไว้มันก็จะเป็น Full HD 60 ตลอดเวลา ลื่นๆ ภาพเข้า switcher แล้วอีกกล้องหนึ่ง อยู่ไหน ปึ๊บ อีกกล้องหนึ่งผมจะวางไว้ตรงนี้ก่อน ไอ้กล้องตัวเนี้ยเป็นกล้องหนึ่งก็จะต่อเข้า switcher เหมือนกัน ก็เอา สาย HDMI เส้นยาวมา 10 เมตรหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะ 10 ฝั่งหนึ่งต่อสายแปลงเป็นหัวไมโครนะครับ ปึ๊บ เสียบเข้าที่กล้อง ปั๊บ โอเค อีกฝั่งหนึ่ง ต่อสาย HDMI เข้าที่ HDMI 1 1 แล้วกัน 1 อยู่นี่ ปึ๊บ สองกล้องเข้าไปแล้วนะ ปึ๊บ เปิดกล้องหนึ่ง ปึ๊บเรียบร้อยติดนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเสียงเนี่ยเวลาเอาเข้านะครับ เดี๋ยวมันจะทำได้หลายวิธี ดีไซน์ที่ว่าไว้ก็คือเราจะใช้ไมค์ dynamic รับเสียงหน้าตรงตรงโต๊ะ แล้วก็ใช้ B-Link 500 เป็นตัวสำรอง หรือว่าเป็นตัวที่ไว้เดินไร้สาย B-Link 500 อาจจะอยู่ติดกับไอ้ตัวนี้ แล้ว B-Link 500 เนี่ยมันหนีบกับอะไรก็ได้ มันหนีบกับไอ้ตรงนี้ก็ได้ หนีบกับตรงนี้ก็ได้ เนี่ยแค่นี้ แล้วก็ต่อเข้าพอร์ตไมค์ต่อเสียงเข้าพอร์ตไมค์ ปึ๊บ อันนี้ก็เสียงก็คือเข้ากล้องนะครับ สังเกตได้จากกราฟเสียงที่มัน เด้งๆอยู่ กราฟเสียงเด้งๆอยู่นี่คือเสียงเข้ากล้องนะครับ ทีนี้ จะเอาเสียงเข้าไปในคอมก็ต้องเลือกที่ in 2 ดังนั้น in 1 ไม่ได้ใช้ in 1 ก็ต้องเปลี่ยนเป็นพอร์ตอื่น เป็น phone in ก็ได้ครับเป็นหรือเป็น in 2 ทั้งคู่ก็ได้ แล้วก็มาดูที่คอมว่าเสียงเข้าไหม แล้วกดบวก audio input capture line microphone ปึ๊บ กดเปลี่ยนภาพส่งไป Test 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 เสียงไม่มาเลย เพราะว่า มิกเซอร์มันปรับอยู่ที่0หมด ปรับเลื่อนขึ้นไปให้หมด โอเค มาแล้ว ทั้งคู่นะครับ อันนี้ test เฉยๆว่าอุปกรณ์ทำงานเต็มระบบก็คือไอ้ตัวนี้ส่งเสียงไปได้ส่งภาพไปได้ทั้งหมดนะครับ ภาพที่เข้า switcher เครื่องนี้ ก็จะมาเข้าคอมพิวเตอร์ผ่านการ์ด capture อยู่ตรงนี้นะครับการ์ด capture อยู่นี่ นี่เห็นไหม แค่นั้น ก็ตัดสลับไป2กล้อง 1 2 1 2ไม่มีปัญหาอะไร อินเทอร์เน็ตใช้ Wi-Fi แล้วก็หูฟังที่แถมมากับชุดของ Zoom PodTrak P4 CDM1 กับตัวนี้คือ ZHP1 อย่าลืมไมค์ wireless เราต่อเข้ากล้องไปเลย กล้องตัวที่เข้า HDMI 2 ตัวที่เป็น wireless HDMI พอตอนจะใช้เราก็สวิตช์ไปเอาเสียงจากการ์ด capture แต่พอมาอยู่ที่ station ตรงเนี้ยถ้าใช้ Zoom ไมค์ dynamic อ่ะ ก็สวิตช์มาที่ Zoom PodTrak P4 แค่นั้น นะครับ แค่อย่าลืมสวิตช์แค่นั้นแหละ จบ เนี่ยภาพรวมระบบก็มีประมาณนี้นะครับ ไม่ยาก
จานหมุนหมุนไปที่ใบที่ด่างมากๆก่อนนะครับ อีกนิดเดียวจะถึงแล้วครับ อีกนิดนึงนิดนึงอีกนิดนึงไปอีกนิดนึง อีกหน่อยครับ อีกหน่อยโอเคครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวใบนี้เป็นใบที่เป็นจุดขายของต้นนี้เลยนะครับ มีความด่างที่ชัดเจนมากๆอันนี้ราคา 13,000 เอาไว้เอาใจคนที่รักซิงโกเนียมแล้วยังไม่มีแพนด้านะครับอ่ะเดี๋ยวต้นต่อไปขอไปต่อเลยนะครับ ต้นที่ 4 A4 นะครับ A4 A4 ต้นนี้คือซิงโกเนียมแพนด้าเช่นเคย ต้นนี้จะมีใบที่น้อยลงมาแต่มีความด่างใบที่เป็นหลอดนะครับผมต้นนี้รหัส A4 นะครับ 12,000 บาท A4 12,000 บาทนะครับ ครับ A4 12,000 บาท มีใครสนใจไหมครับ กดมาได้เลยนะครับผม อ่ะขอพาไปเที่ยวที่ไฟเด็กก่อนแล้วกัน ดูด้านนี้ได้เลยครับ อันนี้คือใบล่างนะครับ ที่ผมเอามาเลี้ยงได้ตอน 3 ใบ ผมรับมาตอน 3 ใบครับ ตอนนี้ก็กลายเป็น 5 6 7 8 9 9 ใบแล้วครับแต่ดูใบล่าสุดเขา อาจจะไม่ค่อยเห็นความเขียวของเขาหมายถึงว่า green on green ในตัวเขาอะครับ ต้องรอให้เขาใบแก่ขึ้นอีกสักนิดนึงก่อน ครับผมโอเค อันนี้เป็นพาเลโซ พาเลโซผม ใบขนาดนี้ก็ผมให้เขากินเยอะนอนเยอะครับ อ้วนเลย นี่ ใบเท่าศอกใหญ่กว่าศอกผมอีก นี่ครับต้นนี้มีจะ10ใบแล้วครับ10ใบก็กะว่าให้เขาเลื้อยขึ้นเสาไปเลย เลื้อยขึ้นเสาตายไปเรื่อยๆเลย ครับผมก็ขอให้ไปสัก 20-30 ใบครับพี่ <laughs> ครับผม อันนี้คือวิลเลียมเมื่อก่อนหน้านี้ที่ผมพาไปดูด้านหน้าสวน จะเป็นวิลเลียมไททรงกลม ทรงกลมๆครับ อันนี้จะเป็นทรงยาว นี่ทรงยาวแบบนี้เลย สีเหลืองคือความด่าง นี่นะครับ สีขาวสีเหลืองคือความด่างของเขา นี่ อันนี้ใบที่1ใบที่2และใบที่สวยที่สุดก็คือใบนี้ครับ บางคนคงสงสัยครับพี่ๆว่าอันเนี้ยคืออะไร อันเนี้ยคืออะไร เราทางสวนโบนาการ์เด้นนะครับ ได้มีการ เขาเรียกว่าการตัดเพื่อยกยอดขยายพันธุ์ครับเราตัดไปแล้ว แล้วก็ได้มีการแบ่งปันให้ลูกเพจ ได้จำได้รับไว้ ไปขยายพันธุ์ต่อครับผม ก็คือต้นนี้รับไปตอนผมตัดก็มีจำนวนใบที่เยอะมากๆ เยอะขนาดไหน รับไปตอน 16 ใบครับ 16 ใบเลยก็จะเหลือตอไว้ให้ผมประมาณนี้ผมก็จะทำการดูแลแล้วก็เลี้ยงให้เขาโตขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวไปดูอีกรอบหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมพาวนอีกรอบหนึ่งครับพี่ ครับผมอันนี้เป็นฟิโล มะละกอครับ เดี๋ยวดูความใหญ่ก่อน นี่ ต้นนู้นว่าใหญ่แล้วอันนี้น่าจะ1.50 เมตรได้ครับผมว่ามีแน่นอน